ขอเชิญท่านเฉลิมพงศ์แสงดีครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมนายเฉลิมพงศ์แสงดีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดภูเก็ตเขต 2 พรรคก้าวไกลผมขอนำเรื่องความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนมาหารือต่อสภาเพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้แก้ไขดังนี้ครับสืบเนื่องจากการร้องเรียนจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนจำนวนมากเรื่องการบุกรุกหาดฟรีดอมซึ่งอยู่ในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติเทือกเขาหน้าเกิดตำบลกาลนจังหวัดภูเก็ตพบผู้ประกอบการได้นำสินค้ามาวางจำหน่ายประมาณ10 ล้านในการประกอบกิจการล่มเตียงแก่นักท่องเที่ยวจนหนาแน่นเต็มพื้นที่รวมไปถึงการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์โดยที่ไม่ได้รับอนุญาตและโดยมีการกล่าวอ้างว่าได้รับอนุญาตจากกรมป่าไม้แล้วซึ่งมีเจ้าหน้าที่บางรายเป็นผู้จัดเก็บผลประโยชน์ ปัจจุบันพื้นที่หาดฟรีดอมยังอยู่ในการประกาศเป็นพื้นที่ป่าสันทนาการพื้นที่ 48 ไร่เป็นหาดอนุรักษ์ห้ามมีร่มเตียงและร้านค้าเป็นเขตอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ก่อนหน้านี้วันที่ 25 ตุลา 2566 ที่ผ่านมาผมเองก็ได้นำเรื่องนี้มาปรึกษาหารือต่อท่านประธานแล้วในที่ประชุม ครั้งหนึ่ง แต่ปัญหาก็ยังไม่ถูกการแก้ไขยังคาราคาซังผมยังไม่เห็นการแก้ไขปัญหาที่แท้จริงยังนำปัญหาเหล่านี้ไปซุกไว้ใต้พรม การแก้ไขปัญหาแบบผักชีโรยหน้าเพราะเราต้องตอบคำถามสังคม ผมอยากให้แก้ไขปัญหานี้อย่างจริงจังตรงไปตรงมาไม่ใช่ให้เจ้าหน้าที่ไปหาผลประโยชน์จากสมบัติของชาติ ดังนั้นผมจึงขอฝากท่านประธานหารือไปยังกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้เข้าไปตรวจสอบประเด็นการเปิดอนุญาตให้เช่าทำกิจการท่องเที่ยวหาดฟรีดอมและการเรียกรับผลประโยชน์จากเจ้าหน้าที่ป่าไม้อย่างเร่งด่วนครับ Happy Valentine ครับท่านประธานขอบคุณครับ